สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวอรุณประไพนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ เอาออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมานี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ พาดข้ามสามเส้น จับพัดข้ามสามเส้นค่ะนี่นะคะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะเอาเส้นนี้ค่ะจับพัดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่นะคะ ในแบบนี้สอดลอดเสร็จแล้วสอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะสอดลอดสามเส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสี่สิบเซนติเมตรค่ะสองสีนะคะสีละแปดเส้นค่ะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็จับมานะคะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีชมพูไว้ด้านบนจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ นี่นะคะเอาฝั่งนี้นะที่เป็นรูใหญ่ๆนะคะขึ้นอย่างนี้นี่นะคะแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นะคะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดเส้นริบบิ้นออกมานะ นะคะ จับมาแบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะนี่ค่ะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้บิดเป็นกลวยมาแบบนี้นะคะทั้งสองเส้นนะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงรูถัดมานี่ค่ะ นี่ค่ะค่อยๆดึงล็อกลงมานะคะดึงล็อกริบบิ้นนะคะเข้าล็อกแบบนี้ นี่ค่ะ จับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ สอดเสร็จแล้วนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับทั้งสองเส้นนะคะ สอดบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่ค่ะ ลอดสามเส้นไปค่ะ นี่นะคะ จับสอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดเส้นริบบิ้นออกมานะ จับริบบิ้นนะคะ พับตัดมุมมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดกลับไปนะสอดลอดสามเส้นกลับไปเหมือนเดิมค่ะหนึ่งสองสามนี้นะคะ สอดลอดไปเหมือนเดิมเลย นี่นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ทำเส้นสีขาวนะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับสอดลงไปอย่างนี้ นี่ค่ะ เส้นสีชมพูก็ทำเหมือนกันค่ะพับมาด้านหลังค่ะ สอดลงรูเดียวกันนะคะสอดลงรูเดียวกันกับเส้นสีขาวเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่นะ นะคะเส้นสุดท้ายแล้วนะ สอดลงไป นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนนะคะทั้งสองเส้นนะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วแบบนี้ พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เดี๋ยวนะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ สอดขึ้นไปเลย นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดเป็นกลวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นค่ะ กลับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นะคะ เสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวอรุณประไพนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ